Thailand and Kyrgyzstan. Let's give it up for Ermek Kumachaev from Kyrgyzstan.
เปิดตัวมาครับหนุ่มจากคีร์กิสถานอูเมกคุมาชัยเยฟครับ วัย33 ปีแล้วครับ180 เซนติเมตรครับ เก๋าพอตัวครับคนนี้
และตอนนี้นะครับขอต้อนรับ เพชรนรินทร์สันติมวยไทยยิมจากประเทศไทย
จอมพลิกล็อกแห่งอุบลราชธานีครับเพชรนรินทร์สันติมวยไทย รายนี้ต้องบอกว่ามีพิษสงตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกสุดท้ายเลยครับ วัย 27 ปีครับ นักสู้จากอุบลราชธานี
เอาละฮะและแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้ว Introducing first from the blue corner at 33 years of age with a record of 20 wins นี่นะฮะ
แนะนำกัน อีกครั้งครับ อย่างเป็นทางการ
อาวุธรุนแรงสู้ไม่ถอย เคยดวลกับสุภชัยเล็กอยุธยาไฟท์ยิมมาแล้วซะด้วย From Kyrgyzstan Ermek Kumachaev
เออร์เมกคุมาชเยฟครับจากคีร์กิสถานครับในแถบเอเชียกลาง
ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับ อายุ 27 ปีนะครับ ชนะมาแล้ว 39 ครั้งครับกำปั้นหนักนะฮะ เข่าหนักนะครับ พร้อมลุยพร้อมแลกเลยครับผมสำหรับนักชกคนนี้จากอุบลราชธานีประเทศไทย
ก็สรุปว่าหนักทุกลูกแล้วครับคนนี้
เพชรนรินทร์สันติ มวยไทยเยี่
เพชรนรินทร์สันติมวยไทยยิม
ม
โอ้โหส่วนสูงนี่ต่างกัน11 เซนติเมตรครับ169กับ180อายุนี่27กับ33ครับต่างกัน6ปีครับ โอ้คนหนึ่งได้ใหญ่คนหนึ่งได้สดอะครับ เออเมกนี่อย่างใหญ่ครับ โอ้เดินเข้าหาเพชรนรินทร์เลยครับ โอ้เห็นชัดเลยครับ
วันนี้ตัวเล็กต้องใจใหญ่เลยนะครับเพชรนรินทร์ครับอย่าไปกลัวอย่าไปฝ่อ
แต่เพชรนรินทร์นี่แกไม่กลัวอยู่แล้วครับ
เหวี่ยงหมัดกลับหลังครับดีว่าติดกาด
ใส่หัวด็อกแดกครับเพชรนรินทร์บอกไม่มีอะไร
หวานที่เกรงไว้แน่นนะครับเตรียมปล่อยครับหวดไปก่อนครับพับนอก
โอ้โหอาศัยความยาวของหมัดนะครับเออร์เมก โอ้ย
เอา
โอ้โดนขวางเพชรนรินทร์ครับ ขายมือได้ครับเพชรนรินทร์จัดให้หน่อยครับ
เริ่มมาแล้วครับอาวุธของเพชรนรินทร์ครับ แม่แกก็หมุนไปหมุนมาครับเออร์เมก1 2 3 4แม่หมัดก็ยังฉวัดเฉวียนครับเอาเจอศอกครับเจอศอก
โอ้โหเจอศอก
โอ้ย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 
ยังไง โอ้ หยุด
โอ้โหโอ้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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้เพชรนรินทร์ก็ฟันแหลกครับฟันแหลกร่วงครับ
อาการ โอ้ย เอานิ้วคำตาครับยังไงครับ ชุดเดียวไปเลยหรือเปล่าครับ โอ้แตกด้วยครับ
โอ้โห
โอ้ยอมเลยครับ ยักษ์เล็กครับ ขยี้ยักษ์ใหญ่จากคีร์กิสถานครับเพชรนรินทร์แน
โอ้ยโอ้มีโนเนะด้วยครับ
่
โอ้โหแต่เมื่อกี้นี้ไม่โนเนะเลยครับฟันแหลกจ้วงแหลกเลยครับ ไปดูกันอีกครั้งครับ แต่แรกๆนี้ยังเจออาวุธของเออร์เมกครับและนี่ครับศอกนี้แหละครับชะงักครับจากนั้นก็ตามเข้าไปซ้ำไปอัดต่อ หมัดขวาไม่โดนนะครับแต่ศอกครับ
โอ้ยต่อเข้าไปเต็มๆครับ
เบ้าตาครับดาววิบวับวิบวับแน่นอน
แตกเลยครับ
And your winner by way of knockout, Red.
แล้วก็เป็นเพชรนรินทร์สันติมวยไทยครับชนะ Knockout ไปในยกที่1ครับโอ้ศอกคมมากวันนี้ครับ แหมหล่อขึ้นอีกเลยแหม mini heart เล็กน้อยครับ